สวัสดีค่ะ นี่ก็มาเจอกับเจนแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป What I Eat in a Day นะคะทุกคน ก็ทุกคนก็จะมาเห็นนะคะว่าอยู่โรงเรียนหอที่แคนาดานะคะ เรากินอะไรนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ ในหนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะทุกคน ก็จะมีมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบขนมประปราย หรือไม่ก็เป็นมื้อของว่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เจนจะกินอะไรบ้างนะคะทุกคน ไปกันเลย Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือถึงเวลาข้าวเช้าของเราแล้วนะคะ ก็นี่นะคะข้าวเช้าของเราก็คือเป็น overnight oatmeal นะคะ ก็คือจะมีแบบสีสันสวยงามนะคะ ก็คือเจนทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะทุกคน ก็คือมันจะเป็นข้าวโอ๊ตผสมน้ำ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ แบล็คเบอรี่ แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำผึ้งลงไปนะคะ เพื่อความแบบหวานนิดนึงแล้วนี้นะคะก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ รสพีชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมากินกันเลย ตอนนี้หิวมาก ใกล้เวลาเข้าเรียนแล้วต้องรีบแล้วทุกคน ช่วงนี้เราอ่ะไม่ค่อยได้กินแบบข้าวเช้าโรงเรียนแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างอ้วนนะทุกคน เราก็เลยแบบจะลดปริมาณความอ้วนลงไปหน่อย เพราะว่าปกติใช่ไหมโรงเรียนก็จะชอบทำเป็นแบบออมเล็ตชีส หรือไม่ก็แบบวัฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือจะแบบความอ้วนคูณหนึ่งล้านนะครับ <laughs> เราก็เลยทำอันนี้กินเองนะคะช่วงนี้ แล้วก็แบบมันจะได้แบบผอมลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามื้อเที่ยงกับมื้อเย็นจะผอมหรือเปล่านะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวต้องติดตามนะคะ นี่เราก็จะแบบ mix ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มันจะได้หวานอย่างทั่วถึงนะคะทุกคน หน้าตาอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันรสชาติมันอร่อยนะทุกคน ลองไปทำตามกันได้ มันง่ายมาก ทำแบบเดียวก็เสร็จแล้ว แค่ตักข้าวโอ๊ตลงไปแล้วก็ใส่ผลไม้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงให้มันอืดแล้วก็ค้างคืนไว้นะคะทุกคน ก็จะแบบปังอร่อย อร่อยมากทุกคน มันดีอ่ะ อืม คือแบบหวานกำลังดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเช้านี้มีสอบแคลคูลัสกันทุกคนก็คือแบบ อ่าเหนื่อย กำลังจะสอบ final แล้วนะทุกคน ก็คือเราก็จะจบม.ปลายแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ให้ดู texture ชัดๆ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เรารู้สึก fresh มากนะคะหลังจากที่กินอันนี้ มันจะมีความแบบสดชื่นกว่าแบบกินอาหารทอดๆมันๆตอนเช้าของที่โรงเรียนนะทุกคน คือมันจะแบบกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็มีพลังงานในการใช้เรียนตอนเช้านะคะคือเราก็เสร็จกับ overnight oatmeal ของเราแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันที่โยเกิร์ตนะคะ ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วทุกคนคือจุกมากตอนนี้ คืออันเนี้ยเป็นโยเกิร์ตรสที่เราชอบมาก เป็นอันที่โปรดปรานที่สุดก็คือเป็นรสพีชนะคะทุกคน มีเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเนื้อพีชข้างในเห็นปะสีเหลืองๆ ปัง อื้อหือ อร่อยมาก คือมันถ้วยละสามสิบห้าแคลอะทุก แล้วก็น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน แต่ว่าอร่อยมาก หมดเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเรียนก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนมื้อเที่ยงนะคะ
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today.
ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อเที่ยงของเราแล้วนะคะทุกคน ก็คือมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อนะคะเทอริยากินะคะทุกคน แล้วเสร็จปั๊บก็จะเป็นบะหมี่เย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นโซบะนะคะทุกคน หิวมากตอนนี้คือแบบข้าวเที่ยงวันนี้โรงเรียนดีมากเลยนะคะทุกคน จะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดของวันนะคะ ก็คือจะกินเยอะเป็นพิเศษนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เนื้อกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อืม อร่อยมาก มันเข้ากันดีมากทุกคน เฮ้ย ข้างล่างมีข้าวด้วยอ่ะ เพิ่งเห็นอ่ะ คือมันมีข้าวข้างล่างให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็เป็นแบบคลุกกับเนื้อเทอริยากินะคะ จะมีความแบบเค็ม แล้วก็มีผักผักให้นิดนึงอะไรอย่างงี้ คือปังมาก แล้วกินคู่กับบะหมี่เย็นนะคะ ก็คือแบบฟินมากทุกคน ก็คือมันจะมีความเย็นแล้วก็สดชื่นนะคะ คือช่วงนี้หน้าร้อนก็คือจะแบบร้อนนิดนึง ก็คือถ้ามีอะไรเย็นๆกินนะคะ คนก็จะคือ happy มาก เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ไม่เชิงของหวานแหละ มันเป็นส้มนะคะทุกคน ก็คือโรงเรียนนี้นะคะ ทุกเที่ยงเนี่ยเขาจะให้ส้มนะคะ แล้วก็มีสลัดด้วย แต่ว่าเราไม่อยากกินสลัดนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบมานะคะ ทุกคน ก็คือจะกินส้ม ก็คือเจนจะกินส้มทุกวันเลย นั่นแหละ แล้วเป็นผลไม้โปรดที่ชอบอยู่แล้ว ก็คือกินได้ทุกวันเลยนะคะ นี่ เขาก็จะแบบหั่นมาเป็นเสี้ยวๆให้นะคะ แล้วก็กิน อร่อยมากทุกคน ก็คือส้มแบบปังมากนะจ๊ะ มีความแบบเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จไปนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอกันมื้อต่อไปเลยนะคะ
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. I know you do.
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามื้อเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ มื้อของเราก็คือมาม่าเกาหลีนะคะ ทุกคน ก็คือจะเป็นมาม่าเผ็ดนะคะ คือนักเรียนหอเนี่ยนะคะ ก็จะต้องกินมาม่าบ่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ คือจริงๆโรงเรียนเนี่ยก็มีข้าวเย็นให้แหละค่ะทุกคน แต่ว่าก็เลยจะแบบเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ก็เลยต้องแบบสั่งอะไรมากินบ้างอะไรบ้าง หรือไม่ก็ต้องแบบทำเองอะไรอย่างเงี้ย มาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มีพิซซ่าด้วยค่ะทุกคน นี่เป็นพิซซ่าหน้าชีสนะคะ ทุกคน ก็คือแบบดีมากนะคะ มาเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า อือหือ เนื้อเน้นๆ อันนี้สั่งมาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะทุกคน ก็คือราคาเบาค่ะ ไม่แพงมาก ถาดหนึ่งได้แปดชิ้นประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน อืม ฟินมากทุกคน คือเราอะไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้แบบบ่อยขนาดนั้นทุกคน คือนานๆทีจะกินพิซซ่านี่แหละ แต่ว่าคือมาม่านี่ก็ค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่าพอเอาสองอย่างมารวมกันก็คือฟินมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนละกันนะคะทุกคน เผ็ดมากทุกคน คือเมื่อกี้กินมาม่าเกาหลีไปอะหมดห่อคือแบบตาย เดี๋ยวต้องกินพิซซ่าแก้เผ็ดนะคะ ชิ้นสุดท้าย ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนจบของวิดีโอ What I Eat in a Day นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะอาจจะไม่ใช่วิดีโอที่ยาวมากหรืออะไรนะคะทุกคนแต่ว่าก็มาให้ดูคร่าวๆนะคะว่านักเรียนหอที่แคนาดากินอะไรกันนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้เจนด้วยนะคะ เวลาเจนโพสต์วิดีโอใหม่มาทุกคนจะได้ดูได้ทันทีเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away.